อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ตอนนี้
เสร็จกัน
สวัสดีครับ
ตอน
วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน
เราอยู่กันที่
อำเภอกระทู้ ตำบลหรืออำเภอ
อำเภอ
อำเภอ กระทู้
จังหวัด
จังหวัด
ภูเก็ต
ภูเก็ต
เก็ต
เราพักอยู่ที่บ้านโบตันนะคะ
อืม
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเซ็นทรัล
ภูเก็ต
เซ็นทรัลเฟสติวัลหรือเปล่า
ประมาณนั้น
เขามีคำว่า festival ด้วย อ๋อนี่สี่แยกสี่กอ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ดูเลยว่าวิ่งไปถึงไหน วิ่งไปกี่กิโลคะเมื่อเช้า
ก็วิ่งไปวิ่งมาแถวแถวนี้แหละ
อือหือ
สี่ห้ากิโล
โอเคไหมลุงนกพูดถึงเช้าเช้า
มัน
วิ่งยาก
ไม่
วิ่งยากไหม
มัน
ไม่มีฟุตบาท
เนี่ยมันวิ่งตรงเนี้ยโอเคเพราะว่ามันมีฟุตบาท
ค่ะ
แต่ว่า พอถัดถัดไปจากตรงนี้ก็ฟุตบาทก็ไม่ค่อยมีแล้ว
วิ่งลำบากเนาะ
อืมมันถนนเขาเนี่ยแล้วเขาก็เอารถมาจอดกัน บางทีก็จอดบนค่อมฟุตบาทไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนใหญ่จะเดิน วิ่งไม่ค่อยถนัด
ยังกรีดยางกันอยู่ไม่กรีด
นี่นี่เป็น
แต่วันนั้นที่เดินที่เดินกับลุงมาหรือที่ไปที่ไปทะเลกับแม่ฝั่งนู้นนะแต่เดินกับไปกับทางโรงแรมแล้วไม่ได้ต้นเนี่ย กรีดยังมีกรีด ใช่ไหมกรีดยาง
นี่ทางเข้าปะ
ทางโน้นน่ะกรีดแต่ทางนี้ไม่กรีด
อ๋อเยอะ
ไม่กรีดแล้วอะรวยแล้วไปขายที่
เซ็นทรัลภูเก็ตทางเข้า
ไหน
มันเรียกว่าอะไรอ๋อทางเลี่ยง ทางเลี่ยง
ไหนเซ็นทรัล
น่าน่าจะ
ตอนนี้มันโรงแรมเซ็นทรัลไหมเหรอ
เรารู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยครับมาเรื่อยๆ
แทนที่จะตรงไป
นี่ไงมันตรงไปมันเอาน่ะ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไม่ว่า จุดหมายที่เดียวกัน
กินแล้วครับน้องชงให้ น้องรู้ว่าน้องก็ชง
สตาร์บัคก็หลังสักแก้ว
ไม่ ลุงไม่ชอบชาบัก
เหรอ
ลุงก็บอกว่ามันเป็นกาแฟที่แพง ซึ่งลุงก็ไม่รู้ว่า เขาก็มีนโยบายของเขา
ดูดิ นมที่ใช้ใส่ในลาเต้เลย
ตอนนี้เราอยู่ในเซ็นทรัลภูเก็ต
อ๋อ
มีสองฝั่ง สองฝั่งถนน
บายฟอร์มิ สงกรานต์ด้วยนะ
You can sit between the legs.
โบไปยืนเดี๋ยวถ่าย อืม เอานางแบบคนเดียวเหรอนี่ซุปตาจากไหนเนี่ย เผลอเผลอเผลอๆแบบที่เราคุยกันไว้
สามกล้อง
เผลอๆท่านี้นะ
เผลอไปเผลอไป
มีอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามถนนไป
รู้สึกไหมว่าภาพมันนิ่งขึ้น ภาพมันนิ่งขึ้น ภาพมัน smooth ขึ้นนะ ใช่ไหม แบบโปเกมอนโปเกมอนรู้สึกมันแบบ เนี่ยดูตัวมันเลย เออ ดีว่ะ มี body ใหม่นะที่นี่เหมือนปลาเลย
ครับ
สแตนแก
อืม
ใส่แล้ววิ่งเพจเลย
ใช่ก็ขยับขึ้นมาเป็นเพจเจ็ด เร็วขึ้นมาหน่อย ทาคุมิ ชื่อเหมือนนี่เลยอะ โชยุญี่ปุ่น
เหรอ
ทาคุมิ
อ๋อ
หอมมาก
สเวนเซ่นครับ
ของข้าวเหนียว อ๋อมีมีมะม่วงกินด้วย
ข้าวเหนียวมะม่วงสเวนเซ่น เดี๋ยวก็จะตามมา
Müssen die, die muss sich so laut machen, dass die Leute ausschreien müssen.
ทางด้านนู้น
รอสักครู่นะคะ
ปูปูกินอะไร
เพลงดัง
อืม
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
กาแฟ
อ๋อ
ไอติม
อ๋อเป็นเซตเหรอ
โอเค
โอเค
ไปพี่